อย่าตกใจเตาแก๊สกันนะคะ อยากจะถามว่าตะแกรงที่ขึ้นสนิมแบบนี้โยนทิ้งไปกันหรือยังอ้อแอไม่เอาแล้วนะคะมาใช้กระทะใบนี้แล้วค่ะออกแบบมาให้เราปิ้งย่างโดยเฉพาะวันนี้อ้อแอจะมาย่างไส้กรอกโคราชให้ดูความบางกระทะของอ้อแอไงล่ะคะบางมากศูนย์กลางของกระทะใบนี้
บ้าน เปลี่ยน ค่ะ วัน เดี๋ยว เป็น เส้นผ่า
สามสิบเซนติเมตรใช้ได้กับทุกเตาเลยนะคะเห็นอยู่นี่คือเขาเคลือบหินอ่อนมาให้เราหรือว่าเคลือบกันติดนั่นเองค่ะ
สามารถ ที่ ไป
เปิดไฟเดี๋ยวย่างกันเลยไฟเบาๆหน่อยนะคะ
ขอเป็น
น้องร้อนเร็วมากไส้กรอกที่เราล้างแล้วเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยปกติเราจะย่างแบบนี้ได้นะ
มาก ปกติ
แต่วันนี้แอจะอบให้ดูกระทะใบนี้สามารถอบได้อบหมูอบกุ้ง
ค่ะ
อบไก่ได้หมดเลยนะฝาทิ้งไว้สักพักแล้วมาเปิดดูน้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะปกติถ้ากระทะของเรามันร้อนจัดมันจะขึ้นควันคนเห็นควันจากกระทะใบนี้ไหมคะ
ปิด ปก ทุก
ไม่มีถ้าเอาจริงๆนะกระทะใบนี้เขาจะรีดน้ำมันออกให้เราหมดเลยแหละเพราะอะไรคะแอปิดฝาไว้แบบนี้ทุกคนมาดูเห็นไหมน้ำมันออกมาเต็มเลยค่ะ
ค่ะ เพราะ
ยิ่งกว่าทอดอีกไหมล่ะคะทุกคนเห็นไหมแตกแล้วไส้กรอกของแอสุกเรียบร้อยนะแต่ว่าแอจะย่างให้ทุกๆคนได้ดูว่าเราจะเอาน้ำมันออกให้หมดแล้วเอาแห้งกว่านี้ได้เลยน้ำมันที่อยู่ในกระทะเนี่ยเราจะเทใส่ถ้วยหรือว่าเททิ้งหรือว่าเอาทิชชู่มาซับก็ได้อยากรีวิวให้ทุกๆคนได้ดูว่ากระทะใบนี้มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันได้เลยว่าไม่ติดกระทะล้างง่ายเช็ดง่ายเมนูย่างนะคะทุกคนจัดไปเลยย่างหมูย่างไก่ย่างกุ้ง
นะ เรา ส่วน ค่ะ บอกกัน เม ค่ะ ย่างมะเขือ
ย่างพริกอะไรที่ย่างๆนะคะ จัดไปเลยไหมคะทุกคนว่าเอาทิชชู่มาซับน้ำมันออกก็คือหมดเลยเห็นไหมเองใช้จริงรีวิวบอกต่อค่ะ
เห็นค่ะ ใช้ กระทะ
ใบนี้แอได้มาในราคาไม่ถึงร้อย